พอฝนตกแล้วก็อยากให้หยุดเนาะเพื่อนๆเนาะ ไม่มีอะไรที่พอดี นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นสวยงามค่ะเพื่อนๆสวยงามมากเลย ดูอันนี้เอาไม้ค้ำไว้ก็ล้ม เดี๋ยวเอาไม้ขึ้นก่อนค่ะ อีกแล้วค่ะ มีหลายตัวด้วยค่ะเพื่อนๆ หลายตัวน่ารักค่ะเพื่อนๆอย่าติดพอฝนตกแล้วก็อยากให้หยุดเนาะเพื่อนๆเนาะ ไม่มีอะไรที่พอดี นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ พระอาทิตย์ขึ้น เพราะว่าเอาไม้ค้ำไว้ ดอกไม้สวยสวยค่ะเพื่อนๆสวยฝนตกลมเลย หล่น ล้มครับเพราะว่าเอาไม้ค้ำไว้ ดอกไม้สวยสวยค่ะเพื่อนๆสวยฝนตกลมเลย หล่น ล้มครับ จะเน่าแบบนี้เดี๋ยวจะลามค่ะจะต้องเอาออกค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะ นี่อีกดอกนึง ต้องเอาออกค่ะเพราะว่าจะเน่าสวยงามมากเลยดูสิคะเพื่อนๆกลมบล็อกเลยสวยงามมากภาพบรรยากาศนะคะหลังจากที่ฝนตกมาหลายวันค่ะ หนาวกันมาหลายสวนดอกไม้ยายติ๋มดอกดาวเรืองค่ะเพื่อนๆ กำลังออกดอกสวยงามเจออีกแล้วเจอน้องผีเสื้ออีกแล้ว เจออีกวันนี้คงจะแดดร้อนน่าดูค่ะสภาพบรรยากาศก็คงจะคงที่แล้วค่ะหลังจากที่ฝนตกหลายวันนะคะสวัสดียามสายๆค่ะสวยงามมากเลยดูสิคะเพื่อนๆกลมบล็อกเลยสวยงามมากภาพบรรยากาศนะคะหลังจากที่ฝนตกมาหลายวันค่ะ หนาวกันมาหลายสวยงามค่ะเพื่อนๆสวยงามมากเลย ดูอันนี้เอาไม้ค้ำไว้ก็ล้ม เดี๋ยวเอาไม้ขึ้นก่อนค่ะ หลายวันแล้ว ตอนนี้ยายติ๋มก็จะมาชมสวนดอกไม้ค่ะ สวยงามค่ะเพื่อนๆสวยงามมากเลย ดูอันนี้เอาไม้ค้ำไว้ก็ล้ม เดี๋ยวเอาไม้ขึ้นก่อนค่ะ นี่สวนดอกไม้ยายติ๋มดอกดาวเรืองค่ะเพื่อนๆ กำลังออกดอกสวยงามเจออีกแล้วเจอน้องผีเสื้ออีกแล้ว เจออีกเพราะว่าเอาไม้ค้ำไว้ ดอกไม้สวยสวยค่ะเพื่อนๆสวยฝนตกลมเลย หล่น ล้มค่ะสวัสดีที่อำนาจเจริญค่ะเพื่อนๆเสียงชัยโยโห่ร้องค่ะเพื่อนๆหลังจากที่ฝนตกมาเป็นอาทิตย์ค่ะตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าเอาไม้ค้ำไว้ ดอกไม้สวยสวยค่ะเพื่อนๆสวยฝนตกลมเลย หล่น ล้มค่ะเห็นแสงแล้ว ค่ะ แสงสวยด้วยค่ะท้องฟ้าสดใสค่ะ ฝนไม่ตกก็อยากให้ฝนตกเนาะผมเดินชมดอกไม้ค่ะ ดอกดาวเรืองค่ะนี่อันที่โดนฝนแล้วเน่านะคะเพื่อนๆจะเด็ดออกค่ะ โดนฝนแล้วเน่าค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆยายติ๋มต้องมาทำ เคลียร์สวนดอกไม้อีกนะคะเอาภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆชมค่ะ ดูนู่นเปล่งประกายจ้า พอฝนตกแล้วก็อยากให้หยุดเนาะเพื่อนๆเนาะ ไม่มีอะไรที่พอดี นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะพระอาทิตย์ขึ้นเพื่อนๆยายติ๋มต้องมาทำ เคลียร์สวนดอกไม้อีกนะคะเอาภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆชมค่ะ ดูนู่นเปล่งประกายจ้า สวนดอกไม้ยายติ๋มดอกดาวเรืองค่ะเพื่อนๆ กำลังออกดอกสวยงามเจออีกแล้วเจอน้องผีเสื้ออีกแล้ว เจออีก จะเน่าแบบนี้เดี๋ยวจะลามค่ะจะต้องเอาออกค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะ นี่อีกดอกนึง ต้องเอาออกค่ะเพราะว่าจะเน่าเพื่อนๆยายติ๋มต้องมาทำ เคลียร์สวนดอกไม้อีกนะคะเอาภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆชมค่ะ ดูนู่นเปล่งประกายจ้า พอฝนตกแล้วก็อยากให้หยุดเนาะเพื่อนๆเนาะ ไม่มีอะไรที่พอดี นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะพระอาทิตย์ขึ้นเพราะว่าเอาไม้ค้ำไว้ ดอกไม้สวยสวยค่ะเพื่อนๆสวยฝนตกลมเลย หล่น ล้มค่ะสวนดอกไม้ยายติ๋มดอกดาวเรืองค่ะเพื่อนๆ กำลังออกดอกสวยงามเจออีกแล้วเจอน้องผีเสื้ออีกแล้ว เจออีกสวยงามมากเลยดูสิคะเพื่อนๆกลมบล็อกเลยสวยงามมากภาพบรรยากาศนะคะหลังจากที่ฝนตกมาหลายวันค่ะ หนาวกันมาหลาย ต้องเอาออกนะคะต้องเอาทิ้งค่ะเพื่อนๆกำลังออกดอกอีกแล้วค่ะ หลายตัวด้วยค่ะเพื่อนๆ หลายตัวน่ารักค่ะเพื่อนๆอย่าติดเพราะว่าเอาไม้ค้ำไว้ ดอกไม้สวยสวยค่ะเพื่อนๆสวยฝนตกลมเลย หล่น ล้มหลายวันแล้ว ตอนนี้ยายติ๋มก็จะมาชมสวนดอกไม้ค่ะ อีกแล้วค่ะ หลายตัวด้วยค่ะเพื่อนๆ หลายตัวน่ารักค่ะเพื่อนๆสวัสดีที่อำนาจเจริญค่ะเพื่อนๆเสียงชัยโยโห่ร้องค่ะเพื่อนๆหลังจากที่ฝนตกมาเป็นอาทิตย์ค่ะตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะสวยงามค่ะเพื่อนๆสวยงามมากเลย ดูอันนี้เอาไม้ค้ำไว้ก็ล้ม เดี๋ยวเอาไม้ขึ้นก่อนค่ะ อีกแล้วค่ะ มีหลายตัวด้วยค่ะเพื่อนๆ หลายตัวน่ารักค่ะเพื่อนๆสวัสดีที่อำนาจเจริญค่ะเพื่อนๆเสียงชัยโยโห่ร้องค่ะเพื่อนๆหลังจากที่ฝนตกมาเป็นอาทิตย์ค่ะตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะเห็นแสงแล้ว ค่ะ แสงสวยด้วยค่ะท้องฟ้าสดใสค่ะ ฝนไม่ตกก็อยากให้ฝนตกเนาะผมเดินชมดอกไม้ค่ะ ดอกดาวเรืองค่ะนี่อันที่โดนฝนแล้วเน่านะคะเพื่อนๆจะเด็ดออกค่ะ โดนฝนแล้วเน่าค่ะเพื่อนๆ จะเน่าแบบนี้เดี๋ยวจะลามค่ะจะต้องเอาออกค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะ นี่อีกดอกนึง ต้องเอาออกค่ะเพราะว่าจะเน่าสวัสดีที่อำนาจเจริญค่ะเพื่อนๆเสียงชัยโยโห่ร้องค่ะเพื่อนๆหลังจากที่ฝนตกมาเป็นอาทิตย์ค่ะตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ ต้องเอาออกนะคะต้องเอาทิ้งค่ะเพื่อนๆกำลังออกดอกเพื่อนๆยายติ๋มต้องมาทำ เคลียร์สวนดอกไม้อีกนะคะเอาภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆชมค่ะดูนู่นเปล่งประกายจ้า สวยงามค่ะเพื่อนๆสวยงามมากเลย ดูอันนี้เอาไม้ค้ำไว้ก็ล้ม เดี๋ยวเอาไม้ขึ้นก่อนค่ะ เพราะว่าเอาไม้ค้ำไว้ ดอกไม้สวยสวยค่ะเพื่อนๆ สวยฝนตกลมเลย หล่น ล้มค่ะ จะเน่าแบบนี้เดี๋ยวจะลามค่ะจะต้องเอาออกค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะ นี่อีกดอกนึง ต้องเอาออกค่ะเพราะว่าจะเน่าอีกแล้วค่ะ มีหลายตัวด้วยค่ะเพื่อนๆ หลายตัวน่ารักค่ะเพื่อนๆยายติ๋มเพื่อนๆยายติ๋มต้องมาทำ เคลียร์สวนดอกไม้อีกนะคะเอาภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆชมค่ะ ดูนู่นเปล่งประกายจ้า เห็นแสงแล้ว ค่ะ แสงสวยด้วยค่ะท้องฟ้าสดใสค่ะ ฝนไม่ตกก็อยากให้ฝนตกเนาะ เพราะว่าเอาไม้ค้ำไว้ ดอกไม้สวยสวยค่ะเพื่อนๆสวยฝนตกลมเลย หล่น ล้มค่ะสวัสดีที่อำนาจเจริญค่ะเพื่อนๆเสียงชัยโยโห่ร้องค่ะเพื่อนๆหลังจากที่ฝนตกมาเป็นอาทิตย์ค่ะตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ จะเน่าแบบนี้เดี๋ยวจะลามค่ะจะต้องเอาออกค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะ นี่อีกดอกนึง ต้องเอาออกค่ะเพราะว่าจะเน่า สวัสดีที่อำนาจเจริญค่ะเพื่อนๆเสียงชัยโยโห่ร้องค่ะเพื่อนๆหลังจากที่ฝนตกมาเป็นอาทิตย์ค่ะตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าเอาไม้ค้ำไว้ ดอกไม้สวยสวยค่ะเพื่อนๆสวยฝนตกลมเลย หล่น ล้มค่ะวันนี้คงจะแดดร้อนน่าดูค่ะสภาพบรรยากาศก็คงจะคงที่แล้วค่ะหลังจากที่ฝนตกหลายวันนะคะสวัสดียามสายๆค่ะสวยงามค่ะเพื่อนๆสวยงามมากเลย ดูอันนี้เอาไม้ค้ำไว้ก็ล้ม เดี๋ยวเอาไม้ขึ้นก่อนค่ะ เห็นแสงแล้ว ค่ะ แสงสวยด้วยค่ะท้องฟ้าสดใสค่ะ ฝนไม่ตกก็อยากให้ฝนตกเนาะพอฝนตกแล้วก็อยากให้หยุดเนาะเพื่อนๆเนาะ ไม่มีอะไรที่พอดี นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะพระอาทิตย์ขึ้นอีกแล้วค่ะ หลายตัวด้วยค่ะเพื่อนๆหลายตัวน่ารักค่ะเพื่อนๆอย่าติดเห็นแสงแล้ว ค่ะ แสงสวยด้วยค่ะท้องฟ้าสดใสค่ะ ฝนไม่ตกก็อยากให้ฝนตกเนาะสวยงามมากเลยดูสิคะเพื่อนๆกลมบล็อกเลยสวยงามมากภาพบรรยากาศนะคะหลังจากที่ฝนตกมาหลายวันค่ะ หนาวกันมาหลายเห็นแสงแล้ว ค่ะ แสงสวยด้วยค่ะท้องฟ้าสดใสค่ะ ฝนไม่ตกก็อยากให้ฝนตกเนาะ เพราะว่าเอาไม้ค้ำไว้ ดอกไม้สวยสวยค่ะเพื่อนๆ